สวัสดีครับวันนี้วันที่ วันที่เก้าสิงหาคมนะครับสองพันยี่สิบสอง ไปเบ็ดปลากันครับมาดูกันว่าจะได้ไหม มันก็ต้องได้อยู่แล้วล่ะ เอ่อวันนี้ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที ขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะฮะ เมื่อวานนี้ฝนตกทั้งวันเลย วันนี้มันก็เลยจะดูแฉะๆหน่อย เด็กเล่นกันเล่นโคลนนะครับผม <laughs> ที่หมู่บ้านของเราก็ชื่อหมู่บ้านเมืองไฮเดอร์ ไหนว่าทำไมไม่โฟกัสวะโอเค เราจะไปหาเหยื่อก่อนนะครับผม เหยื่อก็จะเป็นไส้เดือนนะครับ ก๊อกอยู่ไหนอะ หาก๊อกก่อนนะครับ นี่ผู้เชี่ยวชาญนะครับด้านการตกปลาตกเบ็ด ดูดบุหรี่ก็ย้ายใหญ่ เอาขบกไปด้วย เออมันก็ฟันออกดินิดนึงอ่ะ ให้มีรูเปิด
ฟันทำไมอ่ะ เขาพวกนี้
เออก็ได้ นี่คือวิถีของบนคนบนดอยนะครับผม อ่ะไรแป้งมันจะไปไหมเนี่ย นี่ฮะรอยรอยเก่าที่เขาขุดเหยื่อไว้
คนเก็บ
นี่นี่นี่ ตัวเล็กไป
ไม่เอา
หาตัวใหญ่ใช่ไหม
อืม
นั่นไงตัวใหญ่
เนี่ย
อืม
เอาพุ่งมา นี่นะครับ
โอเค
นี่ขี้เดือ
มันก็ได้ลง YouTube นะคนเห็นทั่วประเทศนะ
เนี่ยแบบนี้ไม่เอาอ่ะ
ทำไมวะมันก็ใหญ่อยู่นะ
ไม่เอา มัน
มันมีวิธีดูด้วยเหรอว่าเอาตัว
มันไม่มันมันไม่แข็งแรงนะ
อ๋อ
เนี่ยแบบนี้
ต้องต้องสีดำๆใช่ไหม
เออ
อืม วิธีเลือกเหยื่อนะครับวิธีเลือกเหยื่อเราจะหาไส้เดือนที่แบบมันเป็นสีดำๆนะครับ ถ้าไม่สีดำมันจะอ่อนเขาบอก ถ้าลงไปจุ่มในน้ำเนี่ยประมาณ สิบนาทีมันก็จะนี่ตัวใหญ่ อของชอบเขาเลยฮะ ไปแล้วโอ้โห ไส้เดือนหรือกิ้งกือวะเนี่ยใหญ่ชิบหาย เอาเยอะไหม
เยอะมาก
โอเคเดี๋ยวเรา ถ่ายอีกทีนะครับตอนที่เราไปถึงแล้วไม่ดิตอนที่เราไปแบบถนนลุงลังอ่ะ โอเคนะครับผมหลังจากที่เราได้เหยื่อ ของปลาครบแล้วนะครับเราก็จะไปกันต่อ กล้องมันไม่โฟกัสเลย เราก็จะขี่รถไปนะครับผม ตรงนี้ถนนยังดีอยู่ เดี๋ยวไปข้างหน้าอีกหน่อยโอ้โห มันพลุมพุมพำเลยอ่ะ วันนี้โชคดีนะครับวันนี้มันแดดมันออก เมื่อวานฝนตก ก็เลยคิดว่าปลาน่าจะเยอะนะครับวันนี้สำหรับวันนี้ เราก็เลยจะทดลองไปดูไปตกกันดูนะครับผม โอ้โห นู่นไงไอคนที่ไม่ไป ไปดูน้ำน้ำในนา ยังไงก็ต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับมันอาจจะมีเสียงลมนะครับผมเนื่องจากเราขี่มอเตอร์ไซค์นะครับไม่ได้ขี่รถยนต์ เปิ่นมีรถยนต์ขี่บนถนนปลอดโปร่ง ตัวอ้ายมันเตวรถตรงสาวน้อยปะบงเลยปะสนใจ นี่นะเห็นไหมถนน ตอนนี้เขายังเดหน่อยนะ เดี๋ยวข้างหน้านู่นหน้าเรากุยด้วย สตีเตาไอเตาอีกรถแท้บอกรถอ้างเอออย่ามูรถอ้าง ดาราอ้างรอเมืองไฮ อาเตอร์เที่ยวดีเป๊ะมาแก่โยนนับโยนเปิดคืน เที่ยวไปมึง ลุงดำมาข้างไปมึงอย่าไป หอยเปิงโหมังคาเตียงไอ้เกียเป๊ะ โอเค โอเคครับผมแล้วเราก็มาถึงตรงที่จะ ไปตกปลากันนะครับ อันนี้ลึกประมาณสิบวานะครับผมความลึกของมัน
โอ้มันเกินพี่
เกินสิบวา โอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นักข่าวลมพี่นักข่าวลมนักข่าวลม
<laughs>
อันนี้ไปวะมาเลย มัด
กูดีกูเดียวเอาง่ายเลยมั้ง
ไปแล้ว
ไม่ใช่กันเลยเว้ยนี่กูดี
เอา มัดของพี่ดิ
อ่าเกลิตาปัว
ก็มาที่นี่เนี่ย
หม้อองกะ
เอาเดิ
ใครไม่รู้ไปทางโน้นไปทางนี้ขับแปรไป
น
อ๋อเหรอ
ดอลงอ่ะเดินดอดอ
เราก็มาอยู่กลางน้ำกันแล้วนะครับ น้ำที่โคตรจะลึกเลย
มึงพาดิกูจะลองน้ำลึก
แล้วก็เบ็ดปลา เดี๋ยว ผมจะปล่อยไปก่อนแป๊บนึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลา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 
ปล่อยละ
ได้ป่ะ
แต่เมื่อกี้เราก็ตกกันมาประมาณ ครึ่งชั่วโมงแล้ว
โอ้โหสามสิบเหรอ
เอามัวยาดิ
มามักอ้ายโคมาตี
ไม่กลัว
เฮ้ยงวยบกนี่
ก็ตกกันไปแบบนี้นะครับแล้วก็สร้างแพ แต่ปลายังไม่กินเบ็ดเลยอ่ะ
มาไปหาเขาไหม
อ้าวติด โอเคครับท่านผู้ชม ขณะนี้เราก็ตกปลา ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งจนตอนนี้ก็ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีครับไม่ถึงนะ สิบห้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที ที่ผมไม่ได้ถ่ายตอนที่เราพวกเราตกเนี่ย เพราะว่ามันอยู่ใกล้แม่น้ำด้วย แล้วโทรศัพท์ของผมมันมันไม่ได้กันน้ำไง มันเป็นโทรศัพท์ธรรมดานี่คนตก ว่าไงฮะได้กี่ตัวครับวันนี้
ได้เยอะมั่ง
ได้เยอะมากอีกอะไม่ใช่มั่ง เบ็ดของเราก็จะเป็นแบบนี้ครับผม เห็นไหมฮะ โคตรจะง่ายเลยไส้เดือน เอ่อรองเท้าเก่า แล้วก็ตกไป ปลาที่เราได้วันนี้นะครับผม นี่ ประมาณนี้เลย แต่มุกเราจะเตือนว่ามือกระเจ้าด้วย เอาละเดี๋ยวผมจะเปิดนะ มือหนึ่งกูต้องถ่าย ได้ปลาคอใหญ่ด้วย ประมาณนี้ฮะ ส่วนมากจะเป็นปลานิลนะครับผม นี่เลย ประมาณหนึ่งกิโลนะครับผม นี่ ได้ประมาณนี้ ออกมาไม่ได้เนาะ อะไรไปแล้วเหรอ
ไปเลย
เบ็ดกูยังไม่ได้ออกเลย เชี่ย หืม โอเค ผมก็จะทิ้งไว้ในน้ำแบบนี้ มันจะได้ไม่ตาย เฮ้ย อาจจะได้หรือเปล่า ไม่ได้นะครับผม <laughs> ไป ไปกันต่อครับผม ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายเนาะ ตอนที่พวกเราตก เนื่องจาก อ่า สภาพแวดล้อมไม่พร้อมนั่นเองนะครับผม ผมก็กลัวมันตกน้ำอ่ะ โอเค ไปเลย อ้าว ตกตรงนี้เหรอ
ใช่ครับผม
ไอ้ห่า กูก็นึกว่าจะไปนู่นเลย อ่ะ โอเค เบ็ดกูโอเคอยู่นะ ไป เข้าไปเลยลูกพ่อ เราก็จะตกกันแบบนี้ ตั้งแต่เมื่อ สิบเอ็ดโมงครึ่งที่แล้วที่ที่ผมบอกนะ พวกเราออกมากัน ถึงตอนนี้ก็ บ่ายสามโมงสามสิบแล้วมั้ง เมื่อกี้บอกว่าจะกลับบ่ายสามโมงพม่านะครับผม อ่านาฬิกาพม่าก็จะช้ากว่านาฬิกาไทยประมาณครึ่งชั่วโมง พูดเยอะเนาะกูเนี่ย ถ้าเราพูดเยอะเนี่ยเดี๋ยวปลามันได้ยินเสียงมันจะไม่กัดแล้วนะครับ อาจจะเป็นเพราะเหยื่อมันตายหมดแล้วนะครับผมนั่นก็คือไส้เดือนนั่นเอง ปลาก็เลยไม่กัดหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะลองเอาเข้าไปอีกหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ไหม ไอ้เชี่ยติด ไอ้ยี่เบ็ด เบ็ดแล้วไม่ใช่เหรอตรงเนี้ย ไร้วี่แววนะครับ การตกปลามันต้องรอนะครับรออย่างเดียว ทำอะไรไม่ได้ครับผม วันนี้เป็นวันที่ แดดร้อนมากๆเลย เนี่ย ไอ้นี่แหละ ตรงที่ ตรงที่มันแดดไม่ร้อนมันไม่ตกมันตกที่แดดร้อนอ่ะ ดูสภาพหน้าผมดิหน้าผมดำเพราะมันนะเนี่ยจริงๆ
พูดเยอะที่ ไปไปที่อื่น
ไป ไม่กินเบ็ดอืมโอเค แม่น้ำนี่ มันมันมันจะดูเล็กนะฮะแต่มันใหญ่มันแยกไปหลายสายมากเลย อันนี้ก็ตกได้เพราะว่ามันเป็นแม่น้ำสาธารณะนะครับผมไม่มีเจ้าของนั่นเองครับ แม่น้ำหลายสายก็จะไหลมารวมกันอยู่ที่สายนี้นะครับผม จริงๆ ดูขาผมก่อนครับ ขาผมขาวมากเลย เห็นไหม อยู่ในน้ำทั้งวันเลย ตั้งแต่สิบเอ็ดโมง เชี่ย ข้าวก็ กินข้าวกับน้ำพริกนะครับผม น้ำพริกก็มีอะไรบ้าง มีเกลือ มีพริก มีผงชูรส แล้วก็ตำตำตำเข้ากัน จากนั้นก็ผสมกับข้าวนะครับผม แล้วก็เอาน้ำอันเนี้ย
กินแล้วครับ
ใส่ในในข้าวแล้วก็แดกกันนะครับผม โอ้โห สภาพ อนาถมากเลย โอเค เดี๋ยวผมไปตกกันต่อนะครับ มาลุ้นกันว่าตรงนี้จะมีไหม
ในที่มาตาทางทางนี้ยังเจอปลาแน่นอน
เอาละครับ เดี๋ยวก่อนนะ โอเค ถ้ามันกินนะครับผม มันจะ มันจะสั่นดึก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 แล้วมันก็จะดึง คันเบ็ดของเราไปนะครับผม จากนั้นเราก็ดึง เราก็จะกระชากเพื่อที่จะให้มันเข้าไปในปากของปลานั่นเองครับผม เมื่อเราดึงออกมาเนี่ย ปลามันจะได้ไม่หลุดออกไปนะครับ ประมาณนี้เลย พูดดังไม่ได้นะครับผม โอเค กัดไหม ไม่กินเลยว่ะไอ้สัตว์ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ตรงนี้แล้วกัน ดูสภาพบริเวณใกล้ๆนะครับ ผมไม่ใช่มือมือไอ้ตากล้องมืออาชีพนะครับผม อ่าวิดีโอก็จะเละเทะหน่อยเละๆแบบนี้แหละครับ แดดร้อนมากเลยเห็นไหม เนี่ยเนี่ยข้างหน้านี่นิดเดียวแดดก็ไม่ร้อนแล้ว มันพาเรามาตกที่นี่อ่ะคิดดูดิ โอ้สภาพ ไปโอเคเดี๋ยวเราจะถ่ายอีกทีนึงตอนที่เราแยกปลาไอ แบ่งปลากันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวพักไว้ก่อนเดี๋ยวถ่ายต่อนะครับผม โอเคหลังจากตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงครึ่งไทยนะครับผม จับตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งไทย มาดูกันว่าเราได้มาปลาอะไรบ้างนะครับผม ส่วนมากก็จะเป็นปลานิลนั่นแหละครับ หมดยัง หมดแล้ว นี่ตัวหนึ่ง สองตัว ทำไมปลามันเล็กจังวะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ใหญ่สุดละ อุ้ย ดิ้นไปมาได้ นี่นะ ที่เหลือก็จะเป็นตัวเด็กๆมีปลาคอใหญ่ด้วย เก็บนะเดี๋ยวไปแบ่งกันที่บ้าน อันนี้ตกกันสามคนนะเนี่ย ก็จะได้เท่านี้ก็ ไม่ธรรมดานะครับผม <sighs> เหนื่อยมาก ทำอะไรกินดี แกงปลานิลไหม ก็อร่อยดีนะ ตัวใหญ่นี้เพิ่งจะตกได้ตอนเย็นนี่เอง ไม่ต้องห่วงนะบ่อนี่ไม่มันไม่ใช่บ่อนะครับผม มันเป็น เขาเรียกอะไรอะแหล่งรวมน้ำฮะ ก็คือแม่น้ำทุกสายแถวๆบนดอยก็จะมารวม รวมรวมกันตรงเนี้ย
ไปดิโดนเนี่ยกูเลย
ฮะ เพื่ออะไร
เฮ้ยเฮ้ยโชว์ไฟไฟอ่ะ ไฟ
ตายหมดละ เหลือแต่ตัวใหญ่นี่ตัวเดียว ขนาดผมเอาไว้ในน้ำทั้งวันนะเนี่ย
เดี๋ยวนี้
ไหนวะ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันนะครับผม
ตั้งเลยตั้งตั้งเลย
เหนื่อยมากเลยวันนี้ ดูเปียกทั้งตัว วันนี้หนักหนาสาหัสมากเลยนะครับผม กินข้าวก็กินในน้ำ แต่ได้ปลากระจึงเดียว มันจะคุ้มค่าไหมครับเนี่ย แล้วแถมยังต้องเดินไป เดินกว่า หนึ่งกิโลเมตรนะครับผม โมโมไว้ก่อน <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปอีกทีหนึ่งตอนที่ผมทำเป็นกับข้าวนะครับผม ยังไม่รู้ว่าจะแกงเป็นอะไรนะครับผม